วันนี้ พามาชม ปีกที่บุไปแล้วข้างหนึ่ง จะสังเกตเห็นรอยมีจะรอยรอยรอยกาว กาวนี้เป็นกาวยี่สิบสองชั่วโมง ใสๆผสมกันสองส่วน เหนียวมากเหนียวมากแข็งมากเป๊กเลย ฮะ ฮะเห็นไหมฮะกาว ครับอันนี้คือเหล็กที่ถ่วงน้ำหนักเพื่อยืด ยืดใบยืดยืดใบใบพัด ฮะประกอบไปมีกาวด้วย เราจะพลิกขึ้นมาให้ดูด้านล่าง นะฮะ เห็นไหมครับ ใส่น็อตใส่น็อตสองตัว น็อตแข็งนะฮะน็อตดำน็อตแข็ง ฝังเข้าไปเลยเจาะ taper ฝังลงไป ใส่กาว กาวนี้ยากมากที่จะเอาออก คือถ้าแกะก็คือพังเลย ในครั้งนี้เสร็จแล้วสวย ยังไม่ได้ขัด ต้องขัดแต่งอีก ครับ นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ทำอีกด้านหนึ่งประกอบอีกด้านหนึ่ง นี่ฮะ ใบ ใบด้านล่าง ฝาประกอบฝาด้านล่าง นี่ขัดขัดรอไว้แล้ว ขัดเพื่อให้มันสากเพื่อทากาวจะได้กาวเกาะ อ่ะ นี่ฮะ พร้อมแล้ว สวยงามครับ แต่ทำยาก ใช้เวลาใช้เวลามาก ทำยากใช้เวลามาก เมื่อวานนี้ผมยิงรีเวทจน มือแบบปวดไปหมดเลย วันนี้ต้องดัดแปลงรีเวทเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไป ต่อด้ามที่ลงกลึงนิดนึงเพื่อให้ความยาว arm ยาวเพื่อในการกดรีเวทสแตนเลสนี่แข็งจริงๆแข็งมากๆนะฮะ แข็งมากๆรีเวทสแตนเลสแข็งมากๆแข็งแบบโอ้ บีบกว่าจะขาดโอ้ใช้น้ำหนัก ผมว่าน่าจะเป็นยี่สิบกิโลบีบ มือเจ็บเลยฮะมือเจ็บเลยกระดูกกระเดี่ยวเจ็บไปหมดเลย ครับพรุ่งนี้ประกอบอีกด้านหนึ่งครับด้านด้านนี้ครับ